เอากล้องไปอยู่ในนี้ได้ไง วันนี้เราจะไม่ได้มาทำเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับ ไอ้พวก กีนั่น เราจะมา รีวิว สิ่งที่อยู่ในช่องเซฟ โอเคอันแรกเลย ส่วนนี้ จอด จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้เอามาโจมตีนี่ดิ นี่ไอ้บ้านี่ โอ้ยเลยจะได้ว่าไอ้บ้าดิ เอาเข้าไปดิ อันที่สองก็จะเป็นเรือเดี๋ยวก่อนหาแมปใหม่ก่อน แบบนี้โอเค แบบนี้ ใช้อันนี้เลยโอ้โห ก็จะเป็นแบบนี้ หันกัน โอเค เรือตอนนี้ของเรากำลังจะออกตัว เรือลอย เรือมันลอยเรืออะไร ไอ้บ้านี่ โอ้ยเป็นบ้าไปแล้ว โอเค ส่วนการยิงก็ แบบนี้แหละโอ้โหยังโหดเลย เดี๋ยวก่อน แกจับฉันมาทำไม อันที่สองก็จะเรือเหมือนกันนะ นี่ แบบนี้ เฮ้ยฉันอยู่ในเรือ ส่วนการเดินก็จะแบบนี้ จะมีควันลอยมาด้วย โอเคจะไม่บอกว่าควันพวกนี้มันเกิดมาจากอะไรแต่เราจะบอกเกี่ยวกับ ปืน ส่วนนิวเคลียร์เหรอ ช่างมันเถอะ แรงเกินนิวเคลียร์ โอเค อันต่อไปยังไม่ใช่เรือแล้วแต่จะเป็น รถบ้าบ้าเนี่ยโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย โอเค มาดูรถดาบกัน รถดาบก็จะเป็นแบบนี้ เออ เดี๋ยวก่อนเสียงไม่ติด เฮ้ยกำลังตายกำลังตายเฮ้อโดนไปดิ นี่แน่ ส่วนข้างในก็จะมีระเบิดนะครับ ตาย อันต่อไปก็ บ๊ายบาย เฮ้ยถ้ามาอยู่อะไรเล็กๆเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไร นี่คืออะไรกูไม่ถามต่อจบ มันแรงจริงๆ เขียนสุดท้ายบ้าโอ้โหอะไรวะนี่ โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กากมากอะ แต่ยิงไม่แรงแต่ยิงแรงนะ ด้วยโอ้โห นี่ขนาดไอ้ตรงนี้มันเป็นเหล็กนะ ที่สามารถกันกระสุนไอ้เจ้าเนี่ย เพื่อโดน มายิงหัวก็ได้หัวก็มี นี่เนี่ย ขนาดปืนแบบครบแบบเนี้ย ขนาดปืนแบบนี้ยังทำอะไรไม่ได้อะ ของมันโอ้โห นี่เนี่ย เฮ้อตาย เฮ้ยนี่คืออะไร จะทำอะไรเพื่อนจะเฮ้ย ตาย จบ